สวัสดีเพื่อนๆชาวเฮียฮวดฟีฟ่าทุกๆคนนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเฮียฮวดหวดไม่ยั้งนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราจะมาตีโบตัวนี้นะครับ โกแก่ เฮ้ โกเก้นะครับ มุกส้นตีนอะไรวะเนี่ย ขึ้นบวก8ครับ 43 ล้านครับ ราคาอาจจะไม่แพงมากนะครับ แต่ก็เป็น ตัวนี้ถือว่าเป็น เลือดใหม่ของสเปนเลยนะครับ ทีมชาติสเปนนะว่าอายุยังน้อยอยู่นะครับ ก็อยู่แอตเลติโกมาดริดนะครับ ฟอร์มก็ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่ ก็มาตีบวกเลยแล้วกัน ได้แต้มด้วยครับ 100,000 แต้มเท่านั้นเองนะครับ ม้าบวก8 เคยติดตัวเดียวในชีวิตนะครับ ตีแม่งก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็แตกไปนะครับ ล่าสุดก็ตี ดีบาร่าครับบวก8 แหกไปเหมือนกัน ตอนนี้เราจะไม่ยอมให้มันแหกแน่นอน มาบวก8กันดีกว่าครับ ผมจะไม่เชื่อในเรื่องของการ ชนกันนะครับ ว่าชนกี่ทีนะครับ เพราะว่า มันไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ จะปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไอ้ บวก8ครับ มา มา เฮ้ย ไม่รอดไปอีกศพครับ <laughs> กูบวก7มา ได้อยู่ ยังไปได้อีก โอ้โห เราคงจากกันเท่านี้แล้วครับ โกแก่ <laughs> โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครยังไม่เคยกด Subscribe นะครับ ก็กดให้กันด้วยนะ โอเค ตอนนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
2ใบนี้จัดไปครับ 2ใบครับ ใบแรก ทีละใบแล้วกัน ฟึบ
Yes.
แบรดมาตุยดี้ 28 ล้านนะครับ